สวัสดีครับ
ครับผม
CHAISORO คลิปนี้ครับบรรยากาศกลับมาที่ออฟฟิศหลังแรกของ CHAISORO นะครับก็คือบ้านที่พวกเราอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าที่ CHAISORO นี่เขากำลังแบบวุ่นกันมีแค่เรา3คนนี่แหละที่
เออ ว่างงาน
ว่างงานเราก็เลยมาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูเขาจะได้มีอะไรดูตอนกินข้าวเหมาะกับคลิปอะไรแบบนี้เลยทำอาหาร3หนุ่ม3มุม
เออ โอเค ใช่
ผมว่าเราเปลี่ยนไปอยู่คนละมุมกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ได้
ดูแม่งเบียดกันไปว่ะ
เดี๋ยวเราช่วยกันทำแบบจริงจังสุดฝีมือช่วยกันเอาอร่อยนะไม่เอาฮาไม่เอาเล่นนะโจทย์ก็คือใช้วัตถุดิบที่มีในห้องครัวตู้เย็นของบ้านเราอยู่แล้วอ๋อปกติกินทำไข่กินเคยมึงกินข้าวต้ม
เออ เออข้าวต้มใช่ข้าวต้ม
บ่อย แล้วแม่งกินข้าวต้มเปล่าๆด้วยใช่ไหมใส่แค่เกลือ
ก็วันนั้นของเดือน
เราจะสามารถรู้ได้เลย ว่าไอเดย์เนี่ยไปทองทาราวันไหน
อืม
ไม่เกี่ยวกับอันนี้
ถ้าวันไหนมันประหยัดมันต้มข้าวต้มกินเปล่าๆกินกับเกลือวันนั้นเพิ่งไปทองทารามา
อ้าวแสดงว่าวันนั้น แสดงว่าวันนั้น
ผมไม่ได้ไปแล้วตั้งแต่คบแฟน
จริงไหม ไม่หมายถึงแต่ก่อน
ก็ไม่ได้ไป
ก็คือมึงเลิกไปแล้ว
มาถึงนานมาแล้วมาถึงนานมาแล้ว
เออ
ที่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋ออ๋อที่อาทิตย์ของอ๋อที่อาทิตย์ของปีที่แล้วอ๋อ
จำอะไรผิดปะเนี่ย เออโอเค
อืม
ขั้นตอนแรกเรามาเช็ควัตถุดิบก่อนว่าในห้องครัวตู้เย็นเรามีอะไรบ้างแล้วเรามาคิดว่าจะทำเมนูอะไรไป
อ่า จะมา จะ
อย่างแรกเรามาเช็คเครื่องปรุง
อ่ะเครื่องปรุงมีอะไรมั่ง
บ้านเรา
ก็โอเคน้ำปลามีตาลเกลือมี
มี น้ำส้มสายชูด้วยดูเผื่อไว้เผื่อจะทำเมนูอะไร
ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวยังไม่เปรี้ยวเลยเนี่ยเนี่ยซอสซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ ซอสเทริยากิ
พวกซอสต่าง
เผื่อจะทำเมนูแบบข้าวผัดอเมริกันที่มันต้องใช้
แล้วมันก็หรือไม่สปาเกตตี้แบบซอส
ที่มันต้องใช้ซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศ อ่า
เรามีทำได้เลยนะ
มี
เฮ้ยใช้ได้เฮ้ยครัวบ้านเราแม่ง
ๆได้อยู่หลายอย่างอยู่
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
สาหร่าย
เอาสาหร่าย
อ๋อสาหร่าย
สาหร่ายก็มีเราดูของสดในตู้เย็น
อ่า
ก็เดี๋ยวมาดูตู้เย็นนะ
อุ้ยจะเปิดแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
โอ้ย
กำลังจะโยนเลย
เดี๋ยวมาดูตู้เย็นเรานะ
เอออุ้ยตู้เย็นจะเปิดระวังเจ็บหัวน่ะ
บ้าปะเนี่ย
เออจริง
ตู้เย็นบ้าจะเปิดแล้วเจ็บ
ระวัง ระวัง
จะปิด โอ้ยจะมาเบรกกันทำไมอ่ะ
นี่ตู้เย็นแบบ
นี่ตู้เย็นบ้านเรา
เย้
มีอะไรบ้างลองเช็คกัน
อันนี้มันเปิดฝาแล้วไม่ใช่ไม่หมดกูเห็นหลายวันแล้วเนี่ยเป็นเดือนแล้วมั้ง
อันนี้
อะไรเนี่ย
ดูไม้เต็มเลยดูเหลืออยู่สองไม้
แล้วก็ไม่อื่นทิ้ง
เหลืออยู่สองแล้วไม่กินให้หมดนะแช่ไม่รู้กี่วันแล้วเนี่ย
พอปิดเลยไอ้สัตว์ปิดเลยไม่ทำเหี้ยไม่ทำอาหารเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย หนึ่ง ก่อน
ทำส่วนใหญ่ไม่มีอะไรอ๋อมีมะนาว
มะนาว
เดี๋ยวเผื่อทำยงทำยำ
ไอ้กล่องน้ำตาลอยู่ไหมว่าไอ้กล่องน้ำตาลนะอยู่อุ้ยอยู่ด้วยไอ้วันที่เราไปเที่ยวที่เราไปถ่ายคาเฟ่อะ
คาเฟ่ ที่กูหนีกลับบ้านอ่ะ
ที่ว่าห่อเป็นไฟมา
นานแล้วเนี่ย
เออเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยมันนานแล้วนะ
เนี่ย
อันนี้
โอ้ยเอ้า เฮ้ย
หาอะไรมาห้อย
ร้านเดียวกันป่ะพี่ร้านเดียวกันป่ะพี่ ร้านเดียวกันเหรอพี่
อันนี้เคี่ยวอันนี้เคี่ยว
โอ้เหมือนกันเลยอ่ะ ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ ไอ้เคี่ยวหมูจันมีสองอันแล้วไหม แต่อีกอันนึงจะมันๆหน่อยอีกอันนึงจะมันๆหน่อย
พกสองอัน พกสองอันจะได้ปึ๊กพกสองอันไว้
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ชีสเผื่อใช้อะไรได้เอาไปรวมๆไว้ก่อน
ชีส อ๋อไอ้
อะไรเป็นวัตถุดิบเอาไป
ชีสนี้อร่อย
ถูกต้องฟองเต้าหู้
เฮ้ยแต่เอ้ยตอนนี้ในหัวผมเข้ามาแล้วเมนูหนึ่งเจ็บๆเลย
อะไรวะ
แกงจืด
แกงจืด
ไหน
เต้าหู้สาหร่าย
ไหนทวนใหม่ได้มีอะไรบ้าง
แกงจืด มีนี่เต้าหู้มีสาหร่าย คนอร์ เนี่ยแกงจืดเต้าหู้สาหร่ายโล่งเลยเนาะแต่ได้ของมาอย่างเดียวที่สามารถทำได้อย่างเดียวเลย
นี่ เบคอน
เบคอนใส่ไหมเจอ
แยะเบคอน
อ่ะอันนี้ดีสุดละ
เอาข้าว
เอาแห้ง
ของใครวะเนี่ย
เผื่อไปผัด ข้าวแช่เย็นนี่เหมาะกับเป็นข้าวผัดนะ
ข้าวพก อ๋อ
กูเอง
ให้เย็นก่อนใช่ไหมแข็งเกินไปเปล่า มีเสียงอ่ะ ดูแล้วมีเสียงอ่ะ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
นี่น้ำปลาร้าอันนี้
น้ำปลาร้าเผื่อไปใช้เฮ้ยอันนี้ของดีอันนี้ของมึงเนี่ยที่มึงชอบทำ
ใช่อันนี้พวกเซ
มะละกอพริกเพิ่ม
ตส้มตำนี่เซตส้มตำ
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
อะไร
อ่ะอยากเห็นมานานแล้วไอ้เนี่ย
เฮ้ย
ไหนหมดอายุยัง
หมดอายุแล้ว
บอกวันที่เท่าไหร่
วันที่26 เดือน 12
26 เดือน ปี
2565 65
ไอ้เหี้ยนี่จะเข้าปี67แล้วไอ้เหี้ยเอาจ้ออันนี้เผื่อใช้ได้อันนี้พวกลูกชิ้นแล้วก็เอาเนี่ยต้มพวกอันนี้เป็นพวกลูกชิ้นรวมโอเค
ปีนะ
ใส่วัตถุดิบ ทำเมนูอะไรบ้างต้มจืด ก็
ตำเส้นเล็ก ตำเส้นเล็ก
ตำเส้นเล็ก
ใช่ตำเส้นเล็ก
โอเค
แล้วก็อะไรวะหมูทอดก็คือที่ทำหมูทอดก็คือแบบว่าเห็นคนออฟฟิศกินหมูทอดตรงเนี้ยร้านหน้าบ้านเราเยอะ
อร่อยแล้วนั่นนะ
ก็แบบอยากให้ชิมบ้าง ของเราทำอ่ะฝีมือเรา
ฝีมือ ไม่ใช่เราฝีมือมึงกับกู
ไอ้สิ
ใช่สิใช่สิแล้วอ่ะ
โอ้
กูแค่ประกอบฉาก
โหอ่ะ อย่างแรกทำอะไร
เอาไปไหน
แกงจืด
แกงจืดโอเค
ตั้งน้ำก่อน
พอ
ทอดอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่า
หมักหมูไว้ป่ะ
เออหมักหมูไว้พี่หมักเลยเอ้ยเดี๋ยวให้ผมหมักถ้าอยากให้อร่อยถ้าอยากอร่อยให้ผมหมักไหมอะไรเงี้ยพี่อยากทำยังไงจะเอาแบบไหน
ถ้าหมักอร่อยต้องมึงเลย
พอพี่พอ
กระเทียมป่ะ
พี่พอครับพี่พอ
กระเทียมจอนวิ
จะฟัง
คุณมีเวลาเหลืออีก30 นาที
คุณชาคิดครับ
ครับผม
เมนูต่อไปเมนูอะไรครับผม
รายการนี้ไม่ได้ดูครับผมรายการนี้ไม่ได้ดูครับผม
เยี่ยชัดฟิล มันฝรั่งกูจะได้ปอกไปเลย
ทำเลย
โอเคเดี๋ยวกูปอก
เฮ้ยไม่ปอกหั่นครึ่งเฉยๆนี่แค่ล้างนะแล้วก็หั่นครึ่งแค่นี้พอ
อ๋อ
แล้วสองเสี้ยวแล้วก็จะมีว่า
ก็วาง
ใช่ กระทะตั้งน้ำมัน
อันไหนเอาท่าไหนนี่
มาโอ้โห เอาของเราเลยแบบดึกดำบรรพ์
เอา อ๋อรู้แล้ว เอากระทะที่กูเพิ่งซื้อมา
เนี่ยนะเพิ่งซื้อ
เนี่ย
ใช่เพิ่งซื้อมาเลยเนี่ย
ตั้งแต่แม่มึงยังเป็นสาวเลยมึงเนี่ย
เวลาล้างดีๆนะเดี๋ยวบาร์โค้ดประกันหลุด
เกม
เดี๋ยวค่อยมาทำ
ยอ
ใช่ไหม
ได้
ใส่มาแล้ว ใช่ รอให้มันเดือดให้มันร้อนเลย
ตอนนี้เรา แกงจืดลูกชิ้นปลาสาหร่ายแล้วก็หอมอันนี้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย หมูทอด
หมูทอด
เสร็จแล้วอีกอันอันนี้ ตำเส้นอันนี้ต้มเส้นอยู่ตำเสร็จแล้วที่พี่เดชตำผมก็ปิ่นโตไปนะครับ
ตำเส้น
ให้ได้แบบ บรรยากาศนะทำกับข้าวไปฝากเพื่อนนะ
เฮ้ย
อะไรวะ
อาหารเราก็เรือจอดดีว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เขาท่าดีเหมือนกันเว้ยพวก
เฮ้ย คลิปต้องขยี้ด้วยวะโอ้ยท่าน้ำนอนเลยนะมึง
โอ้ยไม่อยากเล่นเยอะไง เดี๋ยวหาเกินไปเกินหน้าเกินตายัดมัน
กักหน่อยนะโอเคโอเคโอเค
กักหน่อย ไม่ใช่คิดไม่ได้คิดได้คนเราก็มีสมองเหมือนกัน
โอเคโอเค
คนเรามีความสำคัญในบริษัทเว้ย
พอแล้วไป โอ้ยอันนี้เป็นเมนูแบบกินเล่นนะ
กินเล่นกินเล่น
เอาแล้วทำแบบเล่นๆให้ดู
กินเล่นกินเล่นใช่
เน้นทางสวยงามสนุกสนานเวฟมันฝรั่ง
อ่า
แล้วก็ ใส่ชีสส่วนอันนี้แค่เอามาตกแต่งเบคอน อันนี้รอเหลือกระเทียมเจียว นี่
เตรียมเหลืองเหมือนเศษฟันในต้าเลย
ไม่ใช่นี่กระเทียม
ไอ้เหี้ยเหมือนฟันพี่หลุดเลยนี่
ร้อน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 นั่นเป็นสแตนเลส
เนี่ยเอาช้อนจิ้มจิ้มไปดิลอง มัน
แข็งว่ะ
หรือมันต้องต้มต้องอะไรปะวะ
ใช่ต้องต้มว่ะเวฟเอาไม่อยู่ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับครัวสามหนุ่มสามมุม
โอเค
อืม เฮ้ยอันนี้ใครล้าง
เอางี้หาวิธีง่ายๆในการตัดสิน
อืม อืม
ยุติธรรมใช้ดวง
อืม
ใครใส่เสื้อสีฟ้าคนนั้นล้าง ผมยาวเอา
ยุติธรรมยุติธรรมยุติธรรม
เอฟ ซี
ไปละ
พูดขนาด
ไม่ชอบล้างจานเนี่ยเพราะไม่ชอบเกลียดมากเรื่องล้างจานก็
เราไม่ชอบอ่ะ ไป
มาแล้ว
ครับ มีใคร
เฮ้ย
ไอ้กินข้าวอยู่เหรอโอ้ยกินแบบเคี้ยวช้าๆยังไม่อร่อยละเซ่นี่ใครยังไม่ได้กินข้าววะครับใครอยากกินของอร่อยเปล่านี่สี่อย่าง
ไปทำบุญวัดไหนมาไปขโมยหลวงพ่อที่ไหนมาเนี่ย
ไม่ใช่โอ้ย
ใช่แต่งตัวอย่างเงี้ยเด็กวัด
ข้าวมา
จะเหมือนเด็กสเก็ตใส่เสื้อลายสก๊อต
กับข้าวมา
นี่เมนูจากนี่ครัวสามหนุ่มสามมุมฝีมือนี่เอ้ยต้าสายเดย์
ไอเฟรมอยากกินยกมือเฉยเลย
เฟรมมาเฟรมมา
เตรียมมากินออกมา
ออกมา ใครสนใจตามออกมาข้างนอกนะครับผมจัดโต๊ะเตรียมจานไว้ให้ละ
พี่รออะไรกัน
ฮะ
รออะไรกัน
รอผู้โชคดี
เฮ้ย
เอ้ยเฟรมมาแล้วเว้ย
เฟ มา
อิ่มแล้วเดี๋ยวจะไปล้าง
เฮ้ย
อิ่มกับชิมไม่เหมือนกันไงเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเฮ้ยเฮ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าแย่งกันกินอย่ามาแย่งกันเคลียร์ดิห้ามดิเขาจะต่อยกันแย่งกินของเราอะ
มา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 
มา เชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวพี่ผมเพิ่งกินเนี่ย แกงเขียวหวานที่ผมทำโคตรอร่อย
นี่นี่นี่
พี่ลีมา
คุณพีรพัฒน์
เฟี้ยวเฟี้ยวอะ
เชิญครับเชิญครับ
ออกมายืดเส้นพี่
มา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 
ยืดเส้นอ่ะจะกิน
มาละ
นี่
เส้นอ๋อจะกินเส้น
อ๋อเส้นมีเฮ้ยมีของโปรดพี่ลีด้วยเราทำมา
อะไร อ่ะมีของโปรดด้วย
ตำเส้นนะตำเส้น
มันฝรั่งอบราดชีสแล้วก็มีแก้มด้วยนี่อันนี้ช้อน ตักตรงกลาง ตักตรงกลางแล้วกินแล้วก็นี่มีแก้มด้วยปูอัดเบคอน
เฮ้ยแต่อันนี้น่ากิน
เออกินดิ
อบ นี่
ผมถามจริงมีรูปของพวกพี่อยู่ในนี้ปะมีรูปของพวกพี่อยู่ในนี้ปะ
เฮ้ยเฟรมนั่นมันสมัยเฟ็ดเฟ่ไอ้เหี้ยนี่ตอนนี้มันแก่
เอาระแวงอัน
เนี่ยผมก็คิดแต่ไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นต้องคิดแบบต้องมีอะไร
แล้ว
แต่กินหมูเมื่อกี้ผมว่า
เดี๋ยวกินให้ดูก่อน
เออพี่ต้ากินดูก่อน
อ่ะ กินให้ดูก่อนอ่ะเรา
ดูเหรอ
เอาละ
ไม่แบ่งก็กินทุกคนนั่นแหละ
นี่
เฮ้ยนายโฟกดู ไต่ก็กิน
นี่นะฮะ อ่ะลองดู
ลองนี้
อร่อย
ตำเส้นตำเส้น
อันนี้ตำเส้นอ่ะลอง
อร่อย
แบ่งตักใส่จานแบ่ง ชีสแล้วก็มันฝรั่ง
กินเล่น
อ่ะนี่ครับ มันชีส
มันสุกไหม
เป็นไงสุก
มันสุก
อร่อยป่ะ
อร่อย
มันกับชีสพี่ดีกินไปแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
แต่พวกพี่ยังไม่ได้กินโชว์ให้ดูก่อนเลยไหม ล้อเล่นกินได้
เฮ้ยเขาจะไว้ใจมึงแล้วไอ้เหี้ยมึงจะทำแล้วก็ระแวง
อ่ะนี่อ่ะกินให้ดูกินให้ดูอ่ะ กินชีสนี่บิวนี่
หมูเทียบนี้ได้เลย
ใส่สามกล้องคนเดียว โหดป่ะ
โหด
นี่อย่างนี้แล้วก็โกโปรตัว
มันอร่อย
โกโปรติดอยู่ที่ข้อศอกลิกติดข้อศอกแล้วก็มือถือแล้วก็จิมบอลอีกตัวนึง
อืม
โอ้โห
อย่างนี้เลยพี่
ใช้แรงเยอะมากินนี่
<laughs>
แล้วก็กล้องโทรศัพท์อะใส่กระเป๋า
ตั้งกล้องไว้ สี่กล้อง อ่ะพี่ชาย
พี่บิวโอ้ยจะหิ้วมา
ถ่ายทั้งสี่ถ่ายสี่กล้องน่าจะใช้แรงไปเยอะจบไปแล้วนะครับกับครัวสามหนุ่มสามมุม นี่ เรามีสี่เมนู
ผม
ของคนนะฮะนี่ไม่ใช่นามานะอร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อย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 
นี่ก็นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับเราชมคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ